ณหมู่บ้านเล็กๆ
Dahulu kala,
แห่งหนึ่งใน
di suatu desa kecil dekat lembah yang asri,
หุบเขาที่งดงามแสนไกล มีชายหนุ่มสองคน
terhiduplah dua bersahabat bernama Embro dan
ชื่อปาโปและ บรูโน่ ชายหนุ่มทั้งสองเป็นเพื่อนรัก
mereka adalah tipe pemuda yang berambisi
กัน และเขาทั้งคู่ก็ได้อาศัยอยู่ณที่ หมู่บ้านแห่งนี้
untuk menjadi orang terkaya di desanya.
พวกเขาอยู่ในวัยที่ยังหนุ่มแน่นและพวกเขาเฝ้าใฝ่ฝันถึง
Mereka beragam impian dan ambisi mereka
ชีวิตที่ดีกว่าสำหรับตัวพวกเขา
akan kekayaan,
พวกเขามักจะพูดคุยกันถึงความฝันอยู่
dan gaya hidup yang ingin mereka miliki nantinya.
เสมอ
Mereka tidak takut untuk bekerja keras.
พวกเขาไม่ กลัวกับการ ทำงานหนัก และพวกเขาทั้งคู่ก็เฝ้ามองหา โอกาสที่จะช่วยให้บรรลุเป้าหมาย
Mereka masih belum mendapatkan kesempatan
มองหา โอกาสที่จะช่วยให้ความใฝ่ฝันนั้นเป็นจริง
untuk dapat mewujudkan cita-cita mereka. Tanpa putus asa,
พวกเขามักจะพูดคุยกันถึงวิธี ที่จะสามารถนำพาพวกเขาให้กลายเป็นคนหนุ่มที่
mereka terus mencari dan mencoba gagasan-gagasan baru
ประสบความสำเร็จที่สุดในหมู่บ้าน
mendapatkan kesempatan tersebut. Hingga suatu hari,
และแล้ววันหนึ่งโอกาสนั้นก็มา ถึง
itu pun datang. Desa mereka membutuhkan lebih banyak air.
มีผู้นำในหมู่บ้านคนหนึ่ง ได้ตัดสิน ใจว่าจ้างคนทั้งสองให้ ทำงานชิ้นหนึ่ง
Oleh karena itu, kepala desa mempekerjakan Embro dan Pipo
และงานชิ้นที่ว่าก็คือ การขนส่งน้ำ โดยการนำน้ำ
untuk mengambil air dari mata air di gunung
จากแหล่งน้ำบนภูเขาเพื่อนำมาใช้สอยประโยชน์ที่หมู่บ้านทางด้านล่าง
ke tempat penampungan di desa. Mereka akan dibayar
และสำหรับค่าจ้างที่พวกเขาจะได้รับ
sesuai dengan banyaknya air yang dapat mereka bawa.
ก็ขึ้นอยู่ กับปริมาณน้ำที่พวกเขา สามารถนำลงมาสู่ที่หมู่บ้านได้ ปาโปและบูโน่
Maka mereka berdua pun
ตกลงรับงานที่ว่ามาทำอย่างกระตือรือร้น
dengan baik kesempatan ini. Embro dan Pipo
ในทุกๆวันตั้งแต่เช้าจรดเย็น
segera melaksanakan pekerjaan tersebut
พวกเขาจะใช้ถังน้ำเพื่อหาบน้ำจากแหล่งน้ำบนภูเขามาไว้
dengan bersemangat.
ที่หมู่บ้าน
Setiap hari, sejak
ทั้งสองทำงานหนัก
hingga sore,
โดยการหาบน้ำ
mereka bergegas menuju mata air
ไปกลับ เที่ยวแล้วเที่ยวเล่าอยู่อย่างนั้น
dengan membawa ember masing-masing. Mereka bekerja keras
พวกเขาทำงาน อย่างหนักเพื่อที่ จะนำน้ำจากแหล่งน้ำมาสู่หมู่บ้าน
untuk membawa air sebanyak mungkin tempat penampungan air di desa.
และในทุกๆเย็น
Menjelang sore hari, mereka pun pulang dengan membawa
พวกเขาทั้ง คู่ก็จะกลับบ้านพร้อมกับการได้รับค่าจ้างในวันนั้นๆ
mereka hari itu.
บรูโน่พอใจเป็นอย่างยิ่งกับงานที่เขาทำและจำนวนรายได้ที่เขาได้รับอยู่
Embro pekerjaan dan besarnya upah yang ia dapatkan. Dia yakin
เขาแน่ใจมากว่าโดยวิธีนี้นี่แหละที่จะทำให้ความฝันของเขากลายเป็นจริงได้อย่างแน่นอน
bahwa pekerjaan cita-citanya.
บรูโน่คิดว่าเขาสามารถที่จะได้รับค่าจ้างเพิ่มขึ้นหากเขาได้ใช้ถังหาบน้ำที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะขนน้ำให้ได้ปริมาณที่มากขึ้นในแต่ละครั้ง
Bahkan menambah Emro membuat besar Emro yakin
เขายังเชื่ออีกว่าด้วยจำนวนรายได้ที่มากขึ้นนี่เอง
dengan hasil tak lama lagi ia
อีกไม่นานเขาก็จะสามารถที่จะซื้อวัวและซื้อบ้านที่เขาเคยใฝ่ฝันถึงได้
segera memiliki rumah idamkan.
แต่ ในขณะเดียวกัน
Lain halnya dengan Pipo.
ปาโปนกลับ ไม่ได้พอใจไปด้วยกับสิ่งนี้
Dia merasa tidak nyaman dengan cara yang mereka lakukan itu.
ในทุก วันหลังเลิกงานเขารู้สึกหมดเรี่ยวแรง
Ia mencari cara
เขากำลังมองหาหนทางที่ง่ายกว่าที่จะมาช่วยเขาในการทำเงินให้มากขึ้น แล้ววันหนึ่งปาโปนก็คิดขึ้นมาได้
Suatu sebuah gagasan. Ia berniat membangun sebuah saluran pipa
ปาโปน จินตนาการถึงท่อส่งน้ำเครื่องมือที่ใช้นำน้ำจากแหล่งน้ำบนภูเขาเพื่อนำลงมาสู่ณ
dari mata air
ที่หมู่บ้านและด้วย
langsung ke tempat penampungan air di desa.
ท่อส่งน้ำนี้เองปาโปนสามารถที่จะนำน้ำจากแหล่งน้ำบนภูเขามาสู่หมู่บ้านได้ในปริมาณที่มากขึ้นโดยที่เขาไม่ต้อง
Dengan saluran pipa tersebut, ia akan mendapat lebih banyak air tanpa
แบกถังน้ำไปกลับอย่างที่
membawa
ผ่านมา
mata air. Ia sangat antusias
เขาตื่นเต้นมากในความคิดนี้และเริ่มวางแผน
dengan gagasannya ini.
ปาโปนได้ แบ่งปันความคิดนี้ให้กับบรูโน่เพื่อนของเขาและได้ขอให้บรูโน่
Pipo pun mulai menceritakan gagasannya ini kepada Emro dan mengajaknya bekerja sama.
ทำงานร่วมกับเขาในการที่จะสร้างท่อส่งน้ำ แต่บรูโน่กลับคิด ว่าความคิดนี้เป็นความคิดที่บ้าๆ
Tetapi Emro tidak sependapat. Ia bahkan mentertawakan gagasan Pipo tersebut
ทั้งหมดที่บรูโน่คิดถึงก็ คือสิ่งที่เงินของเขาสามารถหาซื้อได้ในวัน นี้และวิธีที่จะหาเงินได้อย่างรวดเร็ว
yang mampu mendapatkan uang. Emro pun
ด้วยเหตุนี้ เอง
lebih sering lagi
บรูโน่จึงใช้ขนาดของถังที่ใหญ่ขึ้น
air, ember,
ในการที่จะหาบน้ำไป
dan
กลับ
menggunakan ember yang lebih besar
เที่ยวแล้วเที่ยวเล่า เที่ยวแล้วเที่ยวเล่า
agar dapat membawa lebih banyak air ke desanya. Dengan cara
บรูโน่แน่ใจว่าด้วยวิธีเช่นนี้เขาสามารถที่จะทำเงินได้มากขึ้น
Pipo akhirnya memutuskan
ส่วนปาโปนได้ตัดสินใจที่จะสร้างท่อส่งน้ำด้วยตัวของเขา
untuk mewujudkan sendiri gagasannya itu.
เอง เขาเข้าใจดีว่ามันไม่ได้ง่ายเลย
Dia mengerti bahwa tidaklah mudah
และมันจะต้องใช้ระยะเวลาที่ยาวนานในการสร้างท่อ
membangun dan menyelesaikan saluran pipa tersebut.
ส่งน้ำให้เสร็จ สมบูรณ์ ปาโปนรู้ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาเป็นหลาย
Dibutuhkan beberapa tahun
ปีกว่าที่ท่อส่ง
untuk bisa menyelesaikan dan menikmati hasilnya.
น้ำจะเสร็จแต่เขาก็ตั้งใจในเป้าหมายของเขา ในทุกๆวันเขายังคงไป
Namun ketika telah bulan,
ทำงาน
dia pun tetap bekerja mengangkat air
วันแล้ววันเล่า และเขาก็ยังหาบน้ำเหมือนดัง เช่นเมื่อก่อน
setiap hari seperti biasa. Tetapi dia
ในทุกขณะที่เขาสามารถที่จะมีเวลาว่างได้
peluang
เขาก็จะ ทำการขุดหินขุดดินเพื่อที่จะสร้างท่อส่งน้ำของเขา
untuk bekerja keras menggali tanah untuk membangun saluran pipanya.
ในช่วงเดือนแรก
Pada bulan-bulan pertama,
แทบจะมองไม่เห็นอะไร เลยจากผลงานที่เขาทำ
hasilnya hampir tidak kelihatan.
บรูโน่และชาวบ้านทั้งหลายต่างพากันเยาะเย้ยปาโปนและพากันเรียกปาโปนว่าปาโปนมนุษย์ท่อ
Banyak mentertawakan dan mencemooh Pipo. Mereka menjulukinya Pipo si manusia saluran pipa.
ใน ระหว่างนี้นี่เอง
Sementara itu, penghasilan Embro telah meningkat dua kali lipat.
ที่รายได้ของบรูโน่ได้ เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า บรู โน่ได้ซื้อ
Ia sudah berhasil membeli
บ้าน และซื้อวัวเป็นที่เรียบร้อยตามที่เขาได้หวังไว้
dan memiliki baru yang lebih besar.
วิถีชีวิตของ
Gaya hidupnya pun sudah mulai berubah.
บรูโน่เปลี่ยน ไป
Ia sering menghabiskan waktu sepulang kerja di bar,
ในตอนนี้บรูโน่ได้ใช้เวลาหลัง เลิกงานในร้านขายเหล้าและได้ใช้ เงินจากการทำงานหาบน้ำที่เขาได้
menikmati hasil jerih payahnya mengangkat ember. Namun,
สิ่งที่บรูโน่ไม่ตระหนักก็คือ
tanpa disadari, badan Embro kini mulai jadi lumpuh
ร่างกายของเขา เริ่มที่จะงุ้มงอ นั่นเกิดจากสาเหตุที่เขาหาบถัง
karena begitu berat yang ia harus mengangkat ember besar setiap hari.
น้ำอย่างหนักทุกวัน ทุกวัน
Raut mukanya pun terlihat kelelahan.
หน้าตาของ เขาดูเหี่ยวย่นและร่างกายของเขาอ่อนล้าลง อีกไม่ ช้าบรูโน่จะเริ่ม
Semakin hari,
หาบน้ำได้ในปริมาณที่น้อยลง
semakin sedikit air yang dapat dibawanya
และน้อยลง
karena tenaganya berkurang
เนื่องมาจากร่างกายที่อ่อนล้าและสิ้นแรง
seperti manusia.
เดือนแล้วเดือนเล่าที่ปาโปน
Bulan berganti bulan,
ทำงานสร้างท่อส่งน้ำอย่างหนักไม่นานปีแรกก็ผ่านพ้นไปก้าวเข้าสู่ปี
tahun berganti tahun. Dan akhirnya, Pipo berhasil menyelesaikan saluran pipanya.
ที่สอง ท้าย ที่สุดปา
Kini, tanpa perlu bersusah payah mengangkat ember,
โปนก็ได้สร้างท่อส่งน้ำได้ สำเร็จเสร็จสิ้นเขาไม่ต้องหาบน้ำเพื่อขนน้ำ
Pipo akan mendapat lebih banyak uang
จากแหล่งน้ำมาสู่ที่ หมู่บ้านอีกต่อ
berkat air yang terus mengalir memenuhi tong air di tempat.
ไป ในตอนนี้ปาโปนได้เงินมากขึ้นกว่าครั้งไหนๆและ ด้วยปริมาณน้ำที่ไหลผ่านท่อส่งน้ำมาสู่หมู่บ้านอย่างต่อ
Air terus mengalir.
เนื่อง
Bahkan saat ia
เขามีรายได้ที่มากขึ้น
makan ataupun saat pergi berlibur.
ปาโปนมีความ
Pipo pun puas dan bangga.
สุขและภาคภูมิใจกับความคิด การยืน หยัดและการทำงานหนักของเขาเป็นอย่างยิ่ง
Tekad dan kerja keras, pun mengalir tiap hari
ในตอน นี้รายได้ของเขาหลั่งไหลเข้ามาไม่
seperti aliran air di saluran pipa.
ขาดสาย และรายได้ของเขายังคงหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องตราบเท่าที่น้ำยังคงไหลผ่านท่อส่งน้ำของเขา เรื่องราวของบรูโน่และ
Setelah melihat cerita Embro dan Pipo,
ปาโปนสามารถที่ จะเทียบเคียงได้กับเรื่องราว
kita patut coba cerita mereka
ในชีวิตประจำวันของพวกเรา
dalam kehidupan kita.
งาน หาบน้ำที่พวก
Pekerjaan yang dilakukan mereka
เขาทำ ก็เป็นเช่นเดียว กับ งานประจำที่คนส่วนใหญ่
melambangkan apa yang dilakukan kebanyakan orang
ทำเพื่อให้ได้เงินมา
dalam mendapatkan penghasilan.
บรูโน่ได้รับเงินจากการใช้แรงหาบน้ำ
Embro mendapatkan penghasilannya dengan cara menggunakan ember. Ia harus pulang pergi
บรูโน่หาบน้ำไปกลับ
mengisi embernya dari mata air ke desa
เพื่อที่จะนำน้ำจากแหล่ง น้ำไปสู่หมู่บ้านเพื่อที่จะแลกกับเงิน
untuk ditukarkan dengan uang.
และเพื่อเพิ่มรายได้
Untuk meningkatkan penghasilan,
บรูโน่จะต้องเพิ่มการ
yang dilakukan Embro
หาบน้ำไปกลับให้มากเที่ยวยิ่งขึ้น
adalah dengan cara lebih rajin pergi mengambil air
หรือไม่ก็ต้องใช้ ขนาดของถังให้ใบ ใหญ่ขึ้น
dan juga memperbesar ukuran embernya.
Dalam kehidupan yang nyata,
มันเป็นเรื่องปกติในชีวิตจริง เพื่อการเพิ่มรายได้ของเรา
sangatlah normal kalau
เราต้องทำงานหนักขึ้น
meningkatkan penghasilan,
เช่นการ
kita harus bekerja lebih keras.
ทำงานล่วงเวลา หรือการหางานที่สองมาทำ
Misalnya dengan bekerja lembur atau mungkin mendapatkan pekerjaan tambahan. Kita juga dapat memperbesar ember
เราใช้ วิธีเพิ่มขนาดของ ถังของเราโดยการรับตำแหน่งที่สูงขึ้น
yaitu dengan menerima posisi pekerjaan yang lebih tinggi.
ซึ่ง บ่อยครั้งที่เราจะต้องใช้เวลามากขึ้นในงานที่ทำ เราส่วนใหญ่
Sebagian dari kita menukarkan waktu kita
ใช้เวลาเพื่อแลก เงินเช่นเดียวกับที่บรูโน่ทำ
untuk mendapatkan uang.
เรา ต่างก็รู้ดีว่า
Seperti juga ember, kita pun memiliki waktu yang terbatas
ทุกคน ต่างก็มีเวลา 24 ชั่วโมงในแต่ละวันเท่าเทียม
untuk dibutuhkan
กัน
dengan uang.
และมัน เป็นไปไม่ได้เลยครับใน
Dan kita tahu,
การที่เราจะนำเวลาทั้งหมด 24 ชั่วโมงต่อวันเพื่อที่จะนำเวลาเหล่านั้นมาทำงานแลกเงินเพียงอย่างเดียว
setiap orang hanya memiliki 24 jam per hari. Seluruh waktu kita untuk bekerja. Dan yang lebih sulit lagi,
ช่วงที่ยากลำบาก ที่สุดจะผ่านเข้ามาเมื่อเราไม่สามารถใช้เวลาเพื่อแลกกับเงินได้อีกต่อไป
itu jika kita,
อาจจะเป็นเพราะอายุที่มากขึ้นหรือสุขภาพหรือเหตุผลอื่นๆ
alasan usia, ataupun alasan lainnya
และเมื่อเป็นเช่นนั้น
sehingga penghasilan kita
รายได้ของเราก็จะหยุดลง
sama sekali. Tetapi coba perhatikan apa yang dilakukan Pipo.
ทีนี้เราลองมา ทบทวนในสิ่งที่ปาโปนทำ
Secara
ด้วยความชาญฉลาดปาโปนไม่ได้ใช้เวลาทั้งหมดที่เขามีเพื่อมาแลกกับเงินจำนวนจำกัดปาโปนได้ใช้เวลาบางส่วนของเขาเพื่อสร้างท่อส่งน้ำ
hanya,
ปา โปนรู้ว่า
tetapi dia menggunakan yang dimilikinya
ด้วยท่อส่งน้ำนี่แหละ ที่ทำให้รายได้ของเขาเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ตราบที่ยังมีน้ำไหลผ่านท่อเข้ามา
karena dia tahu bahwa pipa ini
รายได้ต่อเนื่องสม่ำเสมอ
akan mendatangkan penghasilan
ที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเวลาที่เขาทำงานในแต่ละวัน
harus membarterkan seluruh waktunya. Dia tahu bahwa suatu hari nanti,
ปาโปนรู้ว่า สักวันหนึ่ง ปัจจัยจากเรื่องของอายุหรือสุขภาพจะทำให้เขาไม่สามารถที่จะใช้เวลาที่
mungkin karena alasan usia atau kesehatan, dia akan tidak dapat lagi membarterkan waktunya dengan uang.
เขามีเพื่อที่จะแลกกับเงินได้อีกต่อ ไป
Sedangkan bila ia mampu mewujudkan
ปาโปนรู้ ว่าถ้าเขาสามารถทำให้แนวความคิด เรื่องท่อส่งน้ำนี้บังเกิดผลขึ้นมาได้เขาก็เพียง
saluran pipa hanya perlu bekerja keras sekali saja
แค่ต้องลงมือ ทำงานหนักเพียงครั้งเดียว
untuk membangun saluran pipa.
หลังจากที่เขา
Setelah saluran pipa selesai,
สร้างท่อส่งน้ำเสร็จ ปาโปนก็
maka penghasilan akan terus mengalir bagi Pipo.
สามารถที่จะเฝ้าดูการไหลของน้ำ และทำให้มันไหลอย่างต่อเนื่องเพื่อให้แน่ใจว่ารายได้ของ เขายังเข้ามาเรื่อยๆ
Pipo telah menunjukkan kepada kita
ปาโปนได้แสดงให้เราเห็นแล้วว่าการมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องเราไม่จำเป็นที่ต้องเอาเวลาไปแลกเงินเสมอไป
bahwa untuk mendapatkan penghasilan, ada
มันมีหนทางที่ดีกว่าจริงๆด้วย แล้ว คุณล่ะครับ
Bagaimana dengan Anda? Apakah Anda
คุณยังคงคิดเช่นเดียวกับบรูโน่ที่ ต้องใช้เวลาเพื่อแลกกับเงินอยู่หรือไม่
Anda untuk mendapatkan penghasilan? Atau Anda ingin mengikuti jejak Pipo
หรือคุณ ต้องการเป็นเหมือนกับปาโปน ผู้ที่ สร้างและคงไว้
dengan mulai membangun saluran
ซึ่งท่อส่งน้ำ
untuk mendapatkan
ที่จะนำรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย
kesinambungan?
หากคุณสนใจใน
Jika Anda tertarik dengan gagasan saluran pipa,
แนวความคิดเรื่อง การสร้างท่อส่งน้ำของคุณเอง
hubungi orang yang meminjamkan VCD ini
กรุณาติดต่อกับคนที่มอบ VCD การนำเสนอ แนวคิดนี้ให้กับคุณ
agar Anda dapat segera mulai membangun saluran pipa.
คุณสามารถที่จะ เริ่มสร้างท่อส่งน้ำของคุณเองได้ตั้งแต่วันนี้ สวัสดีครับ